คือบุโกะเป็นคนที่สายตาสั้นมากตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว คือ มีปัญหาเรื่องสายตาเพราะว่าสั้นอะตอนนี้600แล้วก็มีเอียงด้วยทำเสร็จแล้วเราจะปังทำเสร็จแล้วเราจะสวยเพราะโลกมันจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะเราจะเปิด vision ใหม่ๆล้างหน้าทำความสะอาดหน้าหน่อยนะคะก่อนที่เราจะไปทำเลสิกกันเนี่ยถึงขั้นตอนที่จะต้องทำความสะอาดใบหน้าเลย
ถามว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็สวยเหมือนเดิมอะค่ะก็สวยแซ่บเท่าเดิมที่เงียบๆตอนนอนไม่ใช่เลยนะคะ ให้ความร่วมมือกับคุณหมอค่ะ ไม่เจ็บเลย ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ศูนย์เลสิกโรงพยาบาลพระราม 9เรียบร้อยแล้วนะวันนี้บุโกะนัดคุณหมอไว้ว่าจะมาทำเลสิกกันนะคะแต่แน่นอนอย่างที่ทุกคนรู้นะจ๊ะว่าเวลาการทำเลสิกเราต้องเลือกไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือคุณหมอที่เราไว้ใจได้ตอนนี้ก็นี่อยู่นี่เลยค่ะศูนย์เลสิกโรงพยาบาลพระราม 9นะคะ เดี๋ยวมานั่งคุยมานั่งเมาส์กันดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของบุโกะเนี่ยมันคืออะไรจริงๆแล้วอะคือบุโกะเป็นคนที่สายตาสั้นมากตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วคือ มีปัญหาเรื่องสายตาเพราะว่าสั้นอะตอนนี้600แล้วก็มีเอียงด้วย แต่ประเด็นคือใส่คอนแทคเลนส์มาตั้งแต่เด็กๆเลยใส่มาตั้งแต่ม.3 แล้วตอนนี้ อายุ36แล้วอะคุณผู้ชมอายุมาทำงานในวงการบันเทิงบางทีถ้าเกิดใส่แว่นเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมเพราะเราก็จะต้องทำงานหลายรูปแบบบางทีมันก็ไม่สะดวกที่จะใส่แว่น ก็เลยตัดสินใจมาทำ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคือ วันเดียวหายนี่แหละเพราะว่าเราทำงานทุกวันใช่ไหม เดี๋ยวเราปรึกษาคุณหมอดีกว่าว่าจะต้องทำขั้นตอนไหนอะไรยังไงไปเจอคุณหมอค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือการขยายม่านตานั่นเองไม่ต้องตื่นเต้นนะคะทุกอย่างชิลมากไม่มีอะไรน่ากลัวขยายม่านตาคือใช้น้ำยาขยายม่านตาแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยใช่ไหมคะ
ทำได้ค่ะ แต่ว่าหลังจากนี้ประมาณ 20 นาทีตาจะเริ่มมัวนะคะใส่แว่นก็จะไม่ชัดค่ะ
ค่ะ ค่ะมันก็เป็นการขยายม่านตาใช่ไหมคะอ่ะมาเลยค่ะเริ่ม
ข้างหนึ่งนะคะ หลับตาเลยค่ะ หายแสบค่อยลืมตานะคะ
ค่ะ มันไม่ได้แสบมากขนาดนั้นนะคุณผู้ชมมันก็จะเย็นๆนะเหมือนเราหยอด ยาน้ำยาหยอดตาแบบเย็นๆของญี่ปุ่นนะคล้ายๆกันระหว่างนี้ก็คือคิดในใจว่า ทำเสร็จแล้วเราจะปังทำเสร็จแล้วเราจะสวยเพราะโลกมันจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะเราจะเปิด vision ใหม่ๆนี่แหละคือข้อดีของการทำเลสิกเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บุโกะบอกนะว่า จะทำเลสิกก็เราก็ต้องเลือกนะโรงพยาบาลที่เราไว้ใจได้ซึ่งแน่นอนค่ะบุโกะก็เลือกโรงพยาบาลนะคะศูนย์เลสิกที่โรงพยาบาลพระรามเก้าค่ะเพราะว่าบุโกะก็เป็นคนไข้ในประวัติก็อยู่ในโรงพยาบาลพระรามเก้าอยู่แล้วแล้วก็รู้จักคุณหมอหลายๆคนในโรงพยาบาลพระรามเก้าอยู่แล้วก็ครอบครัวก็ เวลาป่วยเวลาเป็นอะไรก็ปรึกษาคุณหมอที่นี่เพราะฉะนั้นก็ไว้ใจโรงพยาบาลพระรามเก้าค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอมาพร้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำทุกอย่างที่คุณหมอสั่งไว้เรียบร้อยใส่วงใส่แว่นเรียบร้อยเลยค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้เรามาตรวจสภาพตาเนาะเพื่อที่จะประเมินก่อนทำเลสิกนะคะโอเค
ค่ะ ค่ะ
ปกติคุณบุกโกะปีนี้อายุ
36ค่ะ
36 ไม่มีโรคประจำตัวเนาะโอเค
ไม่มีโรคประจำตัวค่ะ
ปกติใส่คอนแทคเลนส์เป็นประจำ
ใช่ค่ะ
หยุดมาแล้ว 3 วันใช่ไหมคะเกินแล้ว
เกินด้วยค่ะ 4 วัน 5 วันประมาณนี้ค่ะ
โอเค เมื่อกี้ตรวจห้องแรกนะคะ เช็คความหนาแล้วก็ความแข็งแรงของกระจกตา กระจกตานี้แข็งแรงดีเลยนะคะ
ค่ะ
568 กับ 575 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ค่าสายตาโอเคเลยนะคะ นิ่งๆประมาณค่าแว่นนี้เลย ก็คือสามารถทำได้นะ
ค่ะ
คุณมุโกะอยากทำวิธีอะไรเอ่ย
อยากทำแล้วหายเร็วๆอะค่ะคุณหมอ
หายเร็วๆเนาะ แผลเอาแบบถ้าวิธีที่แผลเล็กสุด แล้วก็ความแข็งแรงของกระจกตาดีที่สุดตาแห้งน้อยที่สุดก็คือ ReLEx SMILE
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ ขออนุญาตตรวจตานิดนึงค่ะ ขอถอดแว่นออก
ได้
โอเคค่ะ จอประสาทตาปกติดี เอาคางออกได้นะคะ โอเค
ค่ะ
ก็ตัว ReLEx SMILE นะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง มันจะเป็นวิธีใหม่ล่าสุดที่ใช้ตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้เลเซอร์เครื่องเดียวเนาะ
ค่ะ
ก็จะใช้เลเซอร์เนี่ยจะทำงานประมาณ 23 วินาทีเท่านั้นเอง ซึ่งเป็น 23 วินาทีแห่งชีวิตที่คุณหมอขอให้นิ่งที่สุด
ค่ะ
นะ ถ้าผ่าน 23 วินาทีนี้ได้เสร็จไปแล้วเกือบ 80%
ค่ะ
นะ แล้วก็หลังทำวันแรกเนี่ยคุณมุกก็จะยังมองเห็นฟุ้งๆนะ บางคนจะบอกว่าเหมือนมองผ่าน filter beauty
ค่ะ
นะ เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ แล้วก็ฟิลเตอร์นี้จะค่อยๆจางหายไปนะคะ
ค่ะ
บางคนใช้เวลา 1 อาทิตย์ บางคนใช้เวลาประมาณ 1 เดือน
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับการฟื้นตัวของแต่ละคน
ค่ะ
นะ แล้วก็ที่เหลือการดูแลเบื้องต้นก็คือห้ามน้ำเข้าตา 7 วันแรก
ค่ะ
แค่นั้นค่ะ แล้วก็หยอดยาให้คุณหมอนะ
ได้ค่ะ
พร้อม
พร้อมมากค่ะ
<laughs> พร้อม
<laughs> พร้อมแล้วค่ะเปลี่ยนชีวิตใหม่ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวจะให้น้องเขาวัดสายตาซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันที่ห้องผ่าตัดชั้น
ค่ะ
7
ได้เลยค่ะคุณหมอค่ะพร้อมค่ะ
นะ โอเค
ไปเลย ล้างหน้าทำความสะอาดหน้าหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะไป ทำเลสิกกันเนี่ย ถึงขั้นตอนที่จะต้องทำความสะอาดใบหน้าเลย เดี๋ยวเราจะไปดูวิดีโอกันค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่บุโกะเนี่ยนะคะจะต้องทำเลสิกแล้วนะคะ ไม่กลัวเลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดูเป็นแบบชิลๆธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่บุโกะบอกเลยทุกๆคนนะว่าเวลาเราจะเลือกทำอะไรก็แล้วแต่สำหรับตัวบุโกะทุกคนจะรู้อยู่แล้วนะว่าไม่เรื่องจะเป็นเรื่องความสวยความงามนะคะ เรื่องอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างต้องเลือกที่ดีที่สุด วันนี้บุโกะก็ตัดสินใจค่ะทำกับศูนย์เลสิกโรงพยาบาลพระรามเก้าคุณหมอใจดีน่ารักตามมาเลยจ้ะ
ถามว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็สวยเหมือนเดิมอะค่ะ ก็สวยแซ่บเท่าเดิมที่เงียบๆตอนนอนไม่ใช่เลยนะคะ ให้ความร่วมมือกับคุณหมอค่ะ ไม่เจ็บเลย ชิลๆสบายๆมากไม่นานจริงๆไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำนะแบบเราให้ความร่วมมือคุณหมอบุโกะเชื่อเลยว่าเวลาที่จะมีการทำทุกคนจะตื่นเต้นหมดแหละแต่บอกเลยว่ามันไม่เจ็บแล้วก็รวดเร็วมากคือคุณหมอบอกประมาณข้างละ23 วินาทีจริงๆแป๊บเดียวเลยและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มันแบบพอทำเสร็จปุ๊บมันถึงจะเป็นแบบเหมือนมีหมอกจางๆแต่ว่ารู้สึกได้ถึงความชัดขึ้นเลยตอนนี้อาจจะชัดได้ประมาณสัก 50% แต่พรุ่งนี้จะเป็น 100% ก็ต้องรอดูตอนแกะนะคะแต่ตอนนี้ก็คือถนอมสายตาเอาไว้ก่อนเลยนะคะก็เฮ้ยปลื้มปิ่มมาลุงนี้ทำตั้งนานแล้วว่าขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามแล้วก็หลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าบุโกะทำที่ไหนก็บอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าทำที่ศูนย์เลสิกโรงพยาบาลพระรามเก้าใครสนใจนะเดี๋ยวบุโกะจะใส่เบอร์ข้างล่างเอาไว้ให้เลยคือเลิศแล้วก็มีหลากหลายแบบแต่ที่บุโกะทำเป็นแบบ ReLExSMILE เนี่ยมันก็ง่ายแล้วก็แบบแป๊บเดียวแผลเล็กตีดเดียวเราแทบจะไม่เจ็บเลยวิธีนี้เลิศ เหมาะกับสาวๆในยุค 5G แบบนี้คือทำประมาณเดือนหนึ่งก็ใส่คอนแทคเลนส์ได้ละ